ขอบคุณครับ ได้ครับ เรียบร้อยไหมฮะ ครับ น่าจะได้แล้วนะฮะ เชิญครับพี่ ถ่ายของเขาไม่ได้ ของตัวเองได้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ sound engineer ด้วย แสงสีเสียงครับ เชิญครับ ได้ครับ สวัสดีน้อง อ๋อ มวยไทยเบตงครับ
ไอตัวเล็กตัวเล็กอยู่ตรงกลางเลยลูกแล้ว
ย่อหน้าเลยลูกย่อหน้าก็ได้ เออ นั่งย่อหน้า
เออ
เชิญครับ เชิญครับ สวัสดีจ้า และนี่คือหนึ่งค่ายมวยของเบตงนะครับ
อุ้ยเขามีท่าด้วยอ่ะ
อ่า อันนี้ชื่ออะไรอะลูกคืออะไรอ่ะ มันหมายความว่าอะไรครับ
อุ้ยอุ้ยเออ
อ่ามาครับ
อ่ะแล้วหนึ่งสองสามเย
ทำไม
้